อ่ะ ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับแอดมินเปิ้ลในช่อง เอ็น พี ไม่มีสาระนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำทีมลงดันเจี้ยนไคลอสนะครับ ก็จะเป็นด่าน มังกรนะครับห้วงอเวจีระดับ hard นะครับ ก็จะเป็นทีมง่ายๆนะครับ ทีม basic นะครับ ก็คือใช้ ดี เค น้ำในการแบกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าประมาณไหน ก็จะมีตัวแรกก็จะเป็น อิฟิตแสงนะครับ เอาเพื่อไปขโมยปีกนะครับ rune ก็จะประมาณนี้เลย ไม่ rune อะไรเยอะนะครับ rune กากๆใส่ไป ตัวที่สองก็จะเป็นตัวรับ damage นะครับ ก็จะเป็น โทเทมลมนะครับ ตัวที่สามเป็น ดี เค นะครับ rune ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ยังไม่ ยังไม่ใช่ rune ที่ดีนะครับ เอามังกรไปแช่พวกตัวเล็กๆนะครับ ลูกกระจอกนะครับ แล้วก็เอา เขาเรียกว่าลิก้าไปสาดพิษพวกด่านก่อนที่จะถึงบอสนะครับ ตัวนี้ก็มีประโยชน์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเค ไม่รู้ว่าจะ เขาเรียกว่า จะวืดหรือเปล่านะครับ มังกรในตำนานห้วงเวจีนะครับ ระดับ hard โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็จะไม่ทีมก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถเอาไปปรับเปลี่ยนได้นะครับ สามารถเปลี่ยนจากมังกรน้ำเป็นซิวน้ำได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่มี ดี เค น้ำก็สามารถใช้ตัว damage ตัวอื่นได้เลยนะครับ ที่สามารถ ตีมังกรตัวบอสได้เร็วๆครับ อย่างเช่นพวกแมวน้ำพวก อ่าอะไรอะ ไอตัวสามดาวพวก ที่เป็นใช้หอกนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวอะไรบ้าง ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจะเอาไปเล่น แต่ทีมนี้ค่อนข้างชัวร์นะครับ ผมก็เลยเอามาลงให้นะครับ อยู่ประมาณ สองถึงสี่ นาทีถ้าไม่พลาดนะครับ แต่ถ้าผิดพลาดก็จะอยู่ประมาณ สี่ นาทีเลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราลองดูไปเลย ตี มังกรเป่ามาไม่เป็นไรนะครับ ตีไป ตีไป ก่อแตกเรียบร้อย ตีไป ตี อันนี้ผมตั้งเป็นตีมังกรตัวกลางอย่างเดียวนะครับ เป็นออโต้นะครับ สิบ สิบด่านนะครับ แต่ค่อนข้างช้านิดนึงนะครับ แต่ทีมนี้ก็ค่อนข้างชัวร์นะครับ แต่ช้านิดนึงนะครับ ไม่ เดี๋ยวต้องรอ พวกบ้านโตๆที่เขาเรียกว่า เอาเขาเรียกอะไร เอ้ย เฟลไปแล้วเหรอ จิบหายอีฟิตเราตายนะครับ แต่ยังไงก็ต้อง ยังไงก็ผ่านนะครับ แต่ค่อนข้างช้านิดนึงนะครับ ที่จริงอีฟิตเราต้องไม่ตายนะครับ เพราะว่า rune ผมเพิ่งใส่มั่วๆซั่วๆมานะครับ เสียดายเลย ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราลองดูไปก่อนนะครับ อีฟิตแสงนี่เอามาเพื่อขโมย buff อย่างเดียวนะครับ โอเค หน้าที่ของมังกรน้ำแล้วก็ ลิก้าก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ใครไม่มีมังกรน้ำก็ใช้ซิลน้ำมาแช่แข็งหรือว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไร ฟินิกซ์น้ำได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่มี ตัวลิก้าตัวสาบพิษ ก็สามารถใช้ยมทูตธาตุไฟได้นะครับ ตัวนั้นก็ดีเหมือนกันนะครับ หรือว่าธาตุมืดไม่งั้นก็แม่มด มืดก็ได้นะครับ มาใช้สาบพิษพวก ไอ้ด่านลูกกระจอกก่อนถึงบอสนะครับ เดี๋ยวทีมนี้ผมก็จะ ไม่ตัดเลยนะครับ น่าจะนานพอตัวนะครับ เพราะว่า ไออีฟิตแสงเราตายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่จริงผมจะเอามาเพื่อมาขโมย buff ปีกของมังกรไฟนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับทีมนี้ เดี๋ยวผมให้ดูสักประมาณ เลือดครึ่งหลอดแล้วกันนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนที่ไม่อัดคลิปนี้ไม่ผิดพลาดนะครับ พออัดคลิปปุ๊บนี่ผิดพลาดปั๊บเลยนะครับ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ผมก็จะลงแบบนี้แหละขี้เกียจอัดใหม่ เดี๋ยวจะให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ที่จริงเนี่ย ถ้ามีอีฟิกก็สามารถ อ่า เอามาดึงปีกได้นะครับ ด่านใหม่ที่เขาทำมาก็คือบอสจะไม่สามารถติดพิษได้นะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ จะไม่สามารถใช้ตัว ซ้ำได้นะครับ แต่ทีมนี้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ช้านะครับ เพราะว่า ดี เค น้ำของเราโซโล่บอสได้จนถึง จนจบนะครับ อันนี้ก็คือทีม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ช้านะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอลอง เริ่มตามใหม่เลยแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างผิดพลาดนะครับ <laughs> โอ้ย อีฟิต เอ้ย เขาเรียกว่า อีฟิตแสงเราตายไปก่อนนะครับ <laughs> แต่ทีมนี้ยังไงก็จบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขอ ตัดออกไปเลยแล้วกันนะครับ ทีมนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ามี ดี เค น้ำในการ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ จบ damage นะครับ โอเค ทีมนี้ทีมแรกนะครับ เดี๋ยวถ้าเราลอง ขอแก้ rune อีฟิตแสงแป๊บหนึ่งนะครับ น่าจะผ่านง่ายขึ้นนะครับ อีฟิตแสงอยู่ไหนว่าอีฟิตแสงอีฟิตแสง ขออนุญาตแก้ rune แป๊บหนึ่งนะครับ ที่เมื่อกี้ก็การันตีว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> จัดการ โอเค rune ยังไม่เต็มเลยนะครับ rune เพิ่ง สิบสองเอง <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับ หา rune เอา rune อะไรดี Speed เอช พี โอเคขอเป็น เอช พี แล้วก็ Def นะ ขอเลือก เอช พี เอาอันนี้ไปใส่ดีกว่า โอเค ก็ Def เปอร์เซ็นต์ ดึงจากตัวที่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แทบจะไม่ได้ใช้เลย โอเค ประมาณนี้ ต่อไปก็เป็นธรรมดา speed แล้วก็แม่นยำนิดนึง ตัวที่ไม่ได้ใช้ดึงออกไปเลย ตัวนี้ไม่ได้ใช้ โอเค แล้วก็ ตัวที่ไม่ได้ใช้ ตัวนี้แหละ โอเค เรียบร้อย อันนี้จะเป็น Attack แล้วก็ Def แสงสว่าง <coughs> เป็น เอช พี ดีกว่า แม่นยำ แม่นยำอยู่ไหนวะ แม่นยำอยู่ไหนวะ โอเค เอานี้แหละ โอเค ตอนนี้ก็ประมาณนี้น่าจะโอเคนะครับ ไป เราไปดูกันเลยรอบนี้ แก้มือใหม่นะครับ เออ ยังไม่สิบห้าอีกอะ ตังค์ไม่มี โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้อีฟิตแสงไม่น่าจะตายนะครับ เริ่มเลยแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ก็จบได้นะครับ แต่ค่อนข้างช้านะครับ น่าจะประมาณสี่นาทีกว่านะครับ รอบนี้แก้รุนอีฟิตแสงใหม่นะครับ น่าจะจบเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าดูทรงแล้วน่าจะอยู่ประมาณสามนาทีสี่นาทีนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยน่าจะมีทีมที่สามารถจบได้เร็วๆนะครับ แต่ว่าต้องกดมือนะครับ เพราะว่าการพลาดนะครับ จกลมแล้วก็ธนู ธนูแสงแล้วก็ธนูมืดนะครับ ตัวที่สามารถยิงมังกรได้เร็วๆนะครับ แต่ต้องกดมือนะครับ ทีมนั้นจะเป็นทีมเร็วนะครับ แต่นี่จะเป็นทีมออโต้ที่เขาเรียกว่ายังไงก็ผ่านชัวร์นะครับ ไม่เปลืองจี้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะจบได้นะครับ แล้วก็น่าจะไม่มีตัวตายนะ ถ้ามังกรเราแช่เป็น ตอนนี้มังกรไม่ยอมแช่แข็งนะครับ ตี ตายมังกรเราไม่มี skill อื่นเลย มีแต่ skill หนึ่งนะครับ ไม่รู้เขาจะทำ skill สองสามมาเพื่ออะไรนะครับ <laughs> เอ้ยมังกรไม่แช่โว้ย อือหือ skill หนึ่งรัวๆหนึ่งอีกโอเคหนึ่ง ผมว่าน่าจะ fail อีกนะครับตอนนี้ดูทรงแล้ว มังกรน้ำน่าจะตายนะครับ หนึ่งอีกแล้ว ดูนะมังกรน้ำเราจะออก skill หนึ่งกี่รอบนะครับซัดไปประมาณเจ็ดรอบนะครับผมนับได้เมื่อกี้ หนึ่งอีกไหม skill ยังไงมังกรน้ำ มี skill สองสามไหมอืม skill สองออกไปเรียบร้อยนะครับ <laughs> นึกว่ามันจะไม่ใช้ skill อื่นนะไอตัวนี้ เอ ไอ ค่อนข้างโง่นะครับเออ skill สามอย่างนี้ดิ อัพ skill ให้เต็มเรียบร้อยนะครับใช้ได้ประมาณสองสามตาใช้ได้หนึ่งรอบนะครับ แต่มันจะไม่ค่อยใช้นะครับอันนี้น่าจะรีเลยครับ เดี๋ยวรอนะครับว่ามันจะใช้ไหมมังกรนะครับ เอออย่างนี้หน่อย โอเคตอนนี้น่าจะจบสวยๆนะครับ นี่ก็เป็นทีมแนะนำอีกทีมหนึ่งนะครับ ไม่มีมังกรน้ำใช้ซิ้วน้ำหรือว่าอีไออะไรนะ ฟีนิกซ์น้ำได้นะครับไม่มี ลิก้าล่มไฟใช้ ยมทูตไฟ ได้นะครับยมทูตมืดอย่างเงี้ยแล้วก็ อะไรนะแม่มดมืดนะได้นะครับ ส่วนใครไม่มี ดี เค ใช้เป็นอีฟิตน้ำก็ได้นะครับหรือว่าตัวแมวน้ำอย่างเงี้ย ก็ตัวที่ตีแรงๆ พวกหมามืดอย่างเงี้ยได้นะครับ ถ้ารูนถึงหน่อยก็ค่อนข้างโอเคนะครับอีฟิตแสงเราเอามาใช้แบบนี้นะครับเอามาดูด buff โอเคประมาณนี้นะครับ ตอนนี้คาดว่าจะไม่มีอะไรนะครับ ไอ้ ทุบไปลดเจดตีหนึ่ง ลิก้าน่าจะไม่รอดนะครับดูทรงแล้วถ้าไม่ฮิวนะครับไม่ฮิวจริงๆด้วย โทเทมลมก็ค่อนข้างจะไม่ใช้ skill สามและก็ skill ประจำตัวนะครับส่วนมากจะใช้ skill หนึ่งและก็ skill สองที่กลางปีกนะครับส่วนมากจะไม่ค่อยฮิวเพื่อนนะครับ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ โอเค ฮิวหน่อย ฮิวหน่อย ฮิวหน่อยสิเออ ulti ฮิวเพื่อนเอออย่างนี้หน่อย ตี ทุบไป ทุบไป แล้วก็ถ้าเรามีเขาเรียกว่า buff แดงอยู่บนหัวเยอะ มังกรยิ่งตีแรงนะครับแนะนำเลยอย่าอย่าให้มันมี buff แดงเยอะนะพยายามเอาตัว อ่าล้างสถานะมานะครับพวกอีฟิตมืดพวกที่มันสามารถล้างหัวกะโหลกได้นะครับ หรือว่าล้างพวก สถานะสีแดงในหัวเราได้นะจะทำให้มังกรตีเบานะครับ โอเคทีมนี้ที่ผมลองมาก็ค่อนข้างชัวร์นะครับ ลองมาหลายตานะครับ เป็นทีมที่สามารถ auto แล้วก็ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้นะครับ อาจจะมีตายบ้างนะครับ แต่ก็ยังไงก็ผ่านนะครับ อีฟิตแสกก็ตายไปเรียบร้อย rune ยังไม่ถึงนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ เรายังมี ดี เค น้ำในการ slow นะครับ สำหรับใครที่ไม่มี ดี เค น้ำนี่ต้องพยายามใช้อีฟิตแสงแบบถึกๆหน่อยแล้วกันนะครับ อย่าให้มันตายนะครับ ไม่งั้น ชิบหายนะครับ <laughs> ปีกไม่ลบนี่คือชิบหายเลยนะ ถ้าไม่มี ดี เค น้ำ โอเค ป้อมข้างๆน่าจะไม่รอดนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ หัวโจกนะครับ โดน ดี เค น้ำสับหัวแบะนะครับ โอเค แนะนำทีม auto สิบรอบก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นทีมที่ค่อนข้างหาง่ายนะครับ สำหรับ หลายๆบ้านนะครับ แต่สำหรับบ้านที่ไม่มี ดี เค น้ำก็ค่อนข้าง ต้องหาตัวแทนแล้วก็หา ทำเรียกว่า rune ของ อี ฟิ อีฟิแสงให้ถึกกว่านี้นะครับ เพื่อไม่ให้มันตายนะครับ ไม่งั้นก็ต้องตีเสาก่อนนะครับ เหมือนสมัยแรกๆที่เราเคยเล่นแต่ก่อนนะครับ ตีเสาที่มันเป็นปีกก่อน แล้วก็เก็บเสาที่ คอยเกาะแตกเราก่อน แล้วค่อยมาตีบอสประมาณนี้นะครับ จะทำให้เราง่ายนะครับ ถ้าเราไม่มีพวก ตัวที่ผมใช้นะครับ ตัวที่ผมใช้นี้ก็ค่อนข้างเป็นทีม auto ที่ผมใช้บ่อยนะครับ ง่ายๆนะครับ <coughs> คือถ้าพูดง่ายไม่มีอะไรทำก็กดทิ้งไว้แล้วก็ไปไต่หอเล่นอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่ซีเรียสนะครับ ถ้าไม่แบบต้องทำเวลาอย่างเดียวอย่างจ๋าๆก็ สำหรับใครที่ไม่อยากเสียเวลาก็สามารถไปตี บี สิบ ได้เหมือนเดิมนะครับ บี สิบ ก็น่าจะประมาณ บี สิบสอง ตั้งแต่ก่อนนะครับ คือเขาเขาเรียกว่าลดลดแรงลงไปจาก สิบสอง เป็น สิบ นะครับ เพื่อ ทำ normal แล้วก็ hard ขึ้นมาเพิ่มขึ้นนะครับ ให้เราได้เขาเรียกว่า rune การันตีดีขึ้นนะครับ แต่ว่าสำหรับ ไอ ดี ผมก็ค่อนข้างเกลือเหมือนเดิมนะครับ อย่าไปซีเรียสว่า มันจะดี ตอนนี้น่าจะประมาณ สี่ นาที ห้า นาทีนะครับ ก็อีวีแสงเราตายไปเรียบร้อย โอเค จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทีม auto สิบรอบของ มังกรอเวจีระดับ hard นะครับผม หก นาทีเลย <laughs> โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ สำหรับใครที่ชื่นชอบ หรือว่า คิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยละกันนะครับ ยังไงถ้ามีอะไรมีทีมเร็วๆทีมใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกรอบแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นทีม auto สิบที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้ว เดี๋ยวดู rune ก่อน <laughs> rune ก็กากเหมือนเดิม โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย มีอะไรให้ ทำเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูอีก โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ